สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ วันนี้น้องหญิงมาสูบปลาค่ะ คุณค่ะ หนุ่มบ้านนาอยู่พุ้นเนาะ น้องหญิงมาสูบปลาหนองธรรมชาติค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าสิมีปลาอยู่บ่เนาะ ใกล้แห้งแล้วค่ะ สูบปลาหนองธรรมชาติค่ะ น้ำมันไหลลงมาคือเก่า สูบน้ำไปแล้วยังไหลลงมาคือเก่าอยู่ค่ะ มาลุ้นกันเลยค่ะ ว่าสิมีปลาอยู่บ่เนาะ น้องหญิงมองด้วยตาเปล่า น้องหญิงเห็นปลา บ้านน้องหญิงเอิ้นว่าปลาทะทงเนาะค่ะ โอ้ย หลายโตอยู่ค่ะ เป็นหนองธรรมชาติเนาะ ปลาบ่ได้เลี้ยงเนาะค่ะ จักมันสิมีปลาหรือบ่มี อันนี้ก็เป็นปลาที่เพิ่นสูบขึ้นมาเนาะค่ะ เพิ่นเก็บแหน่แล้วเนาะ นี่ค่ะ บ้านน้องหญิงเอิ้นปลาทะทงเนาะค่ะ ปลาปากแหลมๆ มานี่เนาะ บ่มีปลาใหญ่ดอกค่ะ อุ๊ย มีปลาค่อตัวหนึ่ง หากินไปค่ะ แบบสไตล์อีสานบ้านเฮาเนาะ นั่นก็หนุ่มบ้านนาค่ะ
ปลาครับผม
เป็นตามีปลาบ่อยู่
มาสูบปลาอยู่ล่วงตรงนะพี่น้อง เป็นตัวที่คลิปก่อนๆ นะเนาะ ตอนน้ำมันหลายเนาะครับเนาะ บัดนี้มันแห้งแล้วมาสูบปลาครับผมบัดนี้
เอาไปหยังอะนะ
ปลาก่อนครับ
เอาไปกัดปลาอยู่ไส หัวกะโหลก เบิ่งค่ะ เบิ่งวิธีการสูบปลาเนาะ บ่มีปลาตัวใหญ่ดอกค่ะ มีตัวน้อยๆ เนาะ แต่ว่ามันแซ่บกว่าปลาเลี้ยงเนาะค่ะ ปลาธรรมชาติ บ่ได้หาค้ำหาขายดอกค่ะ หาไปกินค่ะ ห่วย คือจกทุกทีบแท้
ปลาเข้ามา
มีอยู่บ่
เข้าไปไร เลิกอ่ะ
เอามาจกไปโกหนาว อย่าไปจกมัน มาเบิ่งค่ะ ใกล้แห้งแล้วเนาะบัดนี้เนาะ มาลุ้นกันเลยค่ะ ว่าสิมีปลาจักโตเนาะ ใส่ละปลา มาเบิ่งเพิ่นโยงงมปลาเนาะค่ะบัดนี้ น้องหญิงก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรอกค่ะช่วงนี้ ฝนตกค่ะ มันเพิ่งเซานี่เนาะ มื้อนี้เพิ่งเห็นแดดเนาะ มาเบิ่งหนุ่มบ้านนางมปลาเนาะค่ะบัดนี้ อีกคนหนึ่งก็อ้ายของหนุ่มบ้านนาเนาะค่ะ อ้ายใหญ่หมู่เนาะ เขาเห็นปลาดุกขึ้นมาบ่อนอยู่ใด มันก็สินองเสียงเครื่องเนี่ยเด้อค่ะ เจอปลาดุกบ่ เบิ่งเพิ่นงมปลาเนาะค่ะ เบิ่งเพิ่นงมปลาค่ะ นี่นะเฮ้ย อยู่หน้านี่นะ หน้าหัวกะโหลกเพิ่นนี่นะ หน้าหัวกะโหลก มันก็บ่ค่อยมีปลาใหญ่เนาะค่ะ เป็นปลาที่เฮางมขึ้นมาเนาะค่ะ ได้ปลาดุกสี่ห้าตัวค่ะ โอ้ พี่น้อง มึงหอยหน่วยใหญ่ขนาดค่ะ หอยจูบเนาะ ได้บ่หลายค่ะ ได้พอได้กินเนาะ นี่เนาะค่ะ เป็นปลาที่เฮาได้มาเนาะ ได้บ่หลายค่ะ ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ